สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกบล็อกเฉพาะแอปไม่ให้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะช่วยให้มือถือของเรานั้นนะครับประหยัดการใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงประหยัดพลังงานแบตเตอรี่และเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณผู้ชมในกรณีที่สมมติเราไม่อยากให้แอป YouTube นั้นนะครับมีการเล่นเน็ตได้หรือว่าเราจะทำการปิดกั้นเน็ตไม่ให้เข้าถึงแอป YouTube นะครับเราก็เข้าไปทำการตั้งค่านะครับในส่วนของ YouTube ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้เพราะว่าไม่มีเน็ตแต่ในส่วนอื่นแอปอื่นก็จะสามารถใช้เน็ตตามปกตินั่นเองโอเคเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า NetGuard N E T G U A R D หลังจากนั้นกดค้นหาครับ อ่านะครับมันจะเด้งมาที่แอปเลยแตะที่ไอคอนเพื่อขยายนี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ติดตั้ง แล้วรอสักครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน แตะไปที่ I agree ด้านล่างครับ หลังจากนั้นเปิดใช้งานนะครับปุ่มจะอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับเลื่อนไปทางด้านขวานะครับปุ่มอยู่ตรงนี้อ่ะเราแตะไปปุ๊บ นะครับพอแตะเสร็จปุ๊บตอบตกลงด้านล่างตรงนี้ ตอบตกลง พอมาถึงหน้านี้นะครับให้แตะไปที่ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ Don't ask again คือว่า อย่าถามอีกประมาณนั้นนะครับแตะที่สี่เหลี่ยมปุ๊บ หลังจากนั้นตอบตกลงปุ๊บ นี่ครับผม พอมันเด้งมาหน้านี้นะครับ ในส่วนของปรับแต่งการใช้แบตเตอรี่ นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนหาแอปใดนะครับที่มันเปิดใช้งานอยู่นะครับก็ทำการปิดซะนะครับตอนนี้ผม แอปแต่ละแอปทุกแอปของผมเนี่ยปิดใช้งานในส่วนของการใช้เขาเรียกว่านะครับปรับการปรับแต่งการใช้แบตเตอรี่นะครับนะฮะ ตอนนี้ผมแอปของผมมาปิดหมดแล้วนะครับของใครเปิดอยู่ก็ปิดนะครับผมเลื่อนทางซ้ายมือเพื่อทำการปิดนั่นเองอ่ะตอนนี้ปิดหมดแล้ว นะครับพอเราตรวจสอบว่าตอนนี้แอปแต่ละแอปปิดในส่วนของการปรับแต่งการใช้แบตเตอรี่แล้วทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ back กลับครับ นี่ครับ back กลับเลย หลังจากนั้นเลือกแอปที่เราต้องการที่จะทำการบล็อกไม่ให้เน็ตเข้าถึงนั่นเองนะครับเราก็เลื่อนหาเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของแอป แอปนี้แล้วกันนะครับ Pixabay ก็คือการ ดาวน์โหลดรูปฟรีนั่นเองนะครับวิธีการบล็อกก็คือนะครับแตะไปที่เนี่ยรูป Wi-Fi นะครับมันจะมี Wi-Fi กับข้อมูลมือถือหรือว่าเน็ตมือถือนะครับแตะไปที่ Wi-Fi ให้มันเป็นตัวสีแดงนะครับผมแล้วก็แตะไปที่เน็ตมือถือนะครับ เช่นกันครับให้เป็นตัวสีแดงนะครับแล้วเราก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วไปเปิดใช้งานในส่วนของ Pixabay นะครับก็คือแอปการ โหลดรูปภาพฟรีนั่นเองนะครับแตะเข้าไป นี่ครับจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะครับ เพราะเราทำการบล็อกไปแล้วนั่นเองนะครับนะครับคุณผู้ชมนะฮะมันจะเป็น application Error อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตอบโอเคนะครับ ออกไปเลยนะครับผมโอเค คราวนี้เราลองไปใช้ในส่วนของแอปอื่นซิใช้งานได้หรือเปล่าอ่ะโอเค เข้าไปที่ YouTube นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับแอป YouTube นะครับโอเค ออกมาก่อนลองเข้าไปที่ Facebook สิ ในส่วนของ Facebook เราก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ยกเว้นยกเว้นในส่วนของในส่วนของในส่วนของอะไรนะแอปเมื่อสักครู่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วออกไปก่อนนะครับโอเคแอป Pixabay นะครับนี่ครับที่เราทำการบล็อกไว้นะครับไม่สามารถใช้งานได้ มันก็จะขึ้นคำว่า application error นะครับ application error นะครับผมพอเราบล็อกแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้ Pixabay แอปอื่นสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมโอเค คราวนี้เราไปดูในส่วนของแอปที่เราโหลดมาก็คือ NetGuard นะครับ แตะเข้าไป วิธียกเลิกก็คือนะครับไปไปไปที่ Pixabay หรือว่าเน็ตหรือว่าใช่สิหรือว่าแอปที่เราทำการบล็อกไว้นะครับแตะไปที่ Wi-Fi ให้เป็นสีเขียว แตะที่เน็ตมือถือให้เป็นสีเขียว แล้วลองเข้าไปที่ในส่วนของ Pixabay ดูนะครับที่เราบล็อกเมื่อสักครู่นี้เราปลดบล็อกไปแล้วเนาะแตะเข้าไป นี่ครับก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ตามปกตินะสำหรับ Pixabay ที่เราบล็อกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ปลดบล็อกแล้วเราก็เข้ามาใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีเลือกบล็อกเฉพาะแอปไม่ให้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ